ซื้อไปหลายอย่างเลยนะ
ค่ะพี่ตังหมดไปเยอะด้วยแต่เพื่อความสุขทางใจทางการทำบุญนะคะนี่ขนาดยังมีข้อจำกัดเรื่องขยะนะเนี่ยถ้าไม่อย่างนั้นนี่หยิบจับอะไรซื้ออะไรตัดสินใจง่ายมากเลยนะ
ซื้อของยากขึ้นไหม
อย่างเรื่องอาหารเอ่ยอะไรเอ่ยคือแบบเราอาจจะไม่ได้คิดว่ามาตลาดแล้วเราจะมาซื้อของกินกลับบ้านเนาะเราอาจจะแบบว่าเอ้ยเคยชินกับวิธีเดิมๆมากกว่าเชื่อว่ามันไม่ใช่วิธีที่ยากนะแต่ว่าเราถ้าลองแบบปรับเปลี่ยนมันอย่างเงี้ยอะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำได้เป็นนิสัยละคือพกกระบอกดีซะด้วยมันทำให้เราคิดด้วยว่าแบบจะซื้อจะกินอะไรแบบก็เอาอันที่มันอยากกินจริงๆไม่ใช่แบบเห็นแล้วอยากแล้วก็หยิบมาไว้ก่อนซื้อไว้ก่อนอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะไม่ได้กินมันหมดก็ได้เป็นอาหารขยะไปขยะอาหารสิถ้าเราวางแผนเชื่อว่าก็ไม่ยากและดีด้วยคือแบบมันทำให้การใช้จ่ายเราได้คิดด้วยการหยิบเงินของตัวเองแล้วก็ซื้อไปแล้วมันจะไปเป็นอะไรที่กระทบกับสิ่งแวดล้อมอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็หลายทอดดีนะ
ที่ เราซื้อของวันนี้เรามีได้ขยะไปกี่ชิ้น
นี่หนึ่ง
นี้อีกหนึ่ง
อาหารนี่อีกหนึ่ง
อ่าฮะ
หมดแล้วแต่ถ้าเราเอาอันนี้ไปใช้ต่อเอาอันนี้ไปใช้ต่อก็ไม่เป็นขยะ เนี่ยเดี๋ยวอันนี้เอาไปล้างเราเอาไว้ตักอาหาร ก็ได้ สังฆทานพร้อมธูปเทียนดอกไม้อยู่ในนี้นะคะเดี๋ยวจะไปถวายท่านเจ้าอาวาสกันมีตามทุกอย่างที่ต้องการเลยจัดเองฮะจัดเองฮะ กราบนมัสการค่ะ ฝาด้วยค่ะ ดี ไม่ใช้ถุงพลาสติกค่ะเลยใส่ถุงผ้ามาค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
หมดเวลาอยู่ครับ
ค่ะ
เอาสวัสดีครับ
ไป นี่ตอนแรกตั้งใจว่าจะเอาอาหารมาให้น้องๆในวัดนะคะแต่ว่าเห็นแม่ค้าบอกว่าต้องมาหาแม่ชีหลวงแม่ ค่ะใช่ค่ะหลวงแม่จะเป็นคนดูแลน้องหมาน้องแมวในวัดนี่เหรอคะ
แม่เนี่ยคนเดียวเลี้ยงมาตั้งนานแล้ว
โอ้
แม่
นั่งก่อนจ้ะนั่งก่อนจ้ะ
หนูนั่งสิ
ไม่หลวงแม่นั่งเลยหลวงแม่นั่งเลยหลวงนั่งนี่
มาเดี๋ยวเดี๋ยวกินอาหาร
หลวงแม่ดูอยู่กี่ตัวจ้ะเนี่ย
เยอะแยะรอบวัดแม่ตรงนั่นมาเลย
20 ตัวถึงไหม
กว่าแล้ว
20 กว่าตัวเลยเหรอ
ในนี่ก็20 กว่า30แล้วบนบ้านนั่นอีก
มีบนบ้านอีกเหรอจ๊ะ
มีแต่
โอ้หลวงแม่ที่ตัวนี้มันไม่สบายนะ
ไม่ที่ มันขี้เลี้ยนกิน
โอ้ย
ไม่มียาอะไรให้ซื้อข้าวซื้ออาหารเม็ดก็ไม่มีเงินจะซื้อ
เอาแล้วเอาเงินที่ไหนซื้ออะจ๊ะ
ก็ลูกให้มา
อ๋อลูก
ลูกให้เดือนละ10,000 กว่าบาท
โอ้เดือนเป็นหมื่นเลยนะ
ไม่ พอเลยแม่ต้องยืมลุงตาอีก
โอ้นี่อ่ะหลวงแม่หนูมีอาหารมาให้จ้ะแต่นี่อยู่ไม่ไกลบ้านหนูนะเดี๋ยวหนูแวะมาให้อีกนะ
จ้ะ
หลวงแม่อยากได้อะไรบ้างอะอยากได้อาหารเหรอจ๊ะ
อยากหนูเนี่ยอาหารหมาอาหารแมวเนี่ย
โอ้ลูกได้จ้ะหลวงแม่เดี๋ยวไว้เอาอาหารแมวมาด้วยเนาะแมวมีเยอะกว่าที่คิดเยอะเลยแต่นี่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาให้ใช่ไหมจ๊ะยังเนาะ
ก็ให้ไว้ก่อนก็ได้
อย่างนี้มีคนเอามาทิ้งบ้างไหมอะคะ
เขาห้ามตอนนั้นหลวงพ่อบอกเขียนป้ายห้ามก็แอบ
เขาก็ทิ้งกันใช่ไหมโห
มาปล่อย
ต้องขอความร่วมมือเลยนะเลิกเอาหมาแมวมาปล่อยที่วัดนะไม่น่ารักนะ กินกันหรือยังเอ่ยเนี่ยเอามา นี่ลูกเอาตรงนี้มา ไปลูกทางนู้นไปลูกไปไฮยีน่าน้อยไปเลยเดี๋ยววันไหนต้องการแรงงานบอกหนูเดี๋ยวหนูมาช่วยดีกว่ารับพรทีมงานรับพรด้วยกันเลยค่ะ
เอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชัยมังคลังลูกไปชัยนะดูนะ
โอ้
นัตติเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชัยมังคลัง
สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวหนูมาเยี่ยมอีกนะจ๊ะหลวงแม่นะเดี๋ยวมาให้ใช้แรงงาน <laughs> กลับลาจ้ะหลวงแม่จ๊ะ
หนูมันสวัสดีนะลูกนะหนูเป็นดาราจะมาช่วยหนูสกปรกแบบเนี้ย
จ้ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยหนูเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอยู่แล้วหลวงแม่ ตอนนี้มีอันเนี้ยชิ้นใหญ่มากแต่จริงๆเชื่อว่าเชียร์ขยะไม่เยอะอ่ะไม่เยอะไม่เยอะกว่าอีก2คนแน่ๆอ่ะมีแค่เศษทิชชู่เองนี่มีอันนี้
นี่ไม่ได้ล้างสักที
ก็ยังไม่ได้ล้างไง
ไปล้างเลยแล้วกัน
ให้น้องหมาก่อนอ่ะมีแค่นี้เองจริงๆถ้าอันเนี้ยก็ไม่เยอะเนาะแต่พอมีอันเนี้ย
แค่นี้
แต่อันนี้เชื่อว่ามันใช้งานได้อ่ะใช้งานได้ดีเลยแหละพลาสติกก็ยังดีอยู่ถุงก็ยังดีอยู่เชื่อว่าจะมีวิธีนะเอาไปเป็นถุงนอนไง ถุงนอนเนี่ย เป็นถุงนอน อุ่นแน่นอนเอาจริงๆมีวิธีคิดวิธีไว้ในใจบ้างแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าจะ work ไหมเพราะว่าอันนี้มันทำได้หลายอย่างมากเลยนะเอาไปทำเป็นผ้าปูโต๊ะหรือเอาไปทำอะไรที่แบบเป็นที่ใส่ของอ่ะมันมีวิธีแค่นี้เองเชื่อว่าเชียร์ทำได้นี่ไม่ทำอะไรได้บ้างเนี่ยยังนึกไม่ออกเลยลองดูอันนี้เอาไปล้างได้อันนี้เดี๋ยวว่ากันอันนี้เดี๋ยวว่ากัน